สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินกันต่อค่ะ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลตรีกฤษจันทรานิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค สี่ ในโอกาสเดินทางมาเป็นผู้แทนพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด มอบเงินบำรุงขวัญ เพื่อช่วยเหลือกำลังพลฐานพรานที่ สี่เก้าหนึ่งสอง กรมฐานพรานที่ สี่สิบเก้า ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด และใช้อาวุธปืนดักซุ่มยิง บนถนนในหมู่บ้านกะดี หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเชิงคีรี อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนได้รับบาดเจ็บและเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ดังนี้ หนึ่ง ร้อยเอกสุภาพมณีฉาย โดนสะเก็ดระเบิดบริเวณขาทั้งสองข้าง สอง อาสาสมัครฐานพรานนัทคงอิน มีอาการหูอื้อ สาม อาสาสมัครฐานพรานกมล อาชาทรงมีอาการหูอื้อ สี่ อาสาสมัครฐานพรานพิษณุแป้นแก้ว มีอาการหูอื้อ พร้อมทั้งได้มอบกระเช้าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลและครอบครัว โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ฝากแสดงความรู้สึกห่วงใย รวมถึงชื่นชมความกล้าหาญและเสียสละของกำลังพลทุกนายในครั้งนี้ ณ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ จบข่าว อานิลาเจ๊แฮอ่าน